เรามาติดตามกันในบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับ ซึ่งเมื่อรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นได้คืนอำนาจให้กับประชาชนไปแล้ว แต่ม็อบกลับพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลคนกลาง โดยองค์กรอิสระรวมไปถึงกลไกกฎหมาย นั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆ กับคนที่ไม่เคารพกฎกติกานะครับ เรื่องนี้บทวิเคราะห์การเมืองมองว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะจะทำให้คนนั้นไม่เห็นความสำคัญของกฎหมายอีกต่อไป ติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด คอลัมน์ชกไม่มีมุม เรื่องป๊อปคอร์นทั้งขบวน ความจริงแล้วกรณีมือปืนป๊อปคอร์นไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรตั้งแต่ต้น แค่ทีแรกไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนาม แต่พฤติกรรมอยู่ฝ่ายม็อบเล่นงานฝ่ายปกป้องการเลือกตั้งและประชาธิปไตยนั้นชัดแจ้งในตัว ที่สำคัญกระทำผิดกฎหมายร้ายแรงกลางเมืองหลวงด้วยการใช้อาวุธสงครามมาไล่ยิงใส่ผู้คนฝ่ายตรงข้าม ทั้งที่ฝ่ายถูกไล่ยิงนั้นคือพวกเรียกร้องการเลือกตั้ง ยิงเมื่อตำรวจสืบสวนจนรู้ตัวและได้รับอนุมัติหมายจับ จนกระทั่งไปตามจับได้ถึงสุราษฎร์ธานี นำตัวมาแถลงข่าวและบอกเล่าเหตุการณ์ต่อหน้านักข่าว คำสารภาพของนายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์หนุ่มพิษณุโลกผู้สวมบทชายชุดดำสวมหมวกไอ้โมงถือ M16 สวมด้วยถุงป๊อปคอร์นในวันนั้นอธิบายหมดว่ามาเป็นการประจำแจ้งวัฒนะได้ค่าจ้างวันละ300มีนายเม่นเป็นหัวหน้าฝึกยิงปืนและจัดปืนมาให้ รวมทั้งมีการจัดหาปืนมามากมาย เห็นภาพชัดเจนว่ากระทำผิดกฎหมายในเรื่องการใช้อาวุธไม่ใช่การชุมนุมที่สงบสันติปราศจากอาวุธ แล้วมองภาพรวมทั้งหมดทั้งม็อบมีอะไรถูกกฎหมายบ้าง ชุมนุมขับไล่รัฐบาลแม้เป็นสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย แต่นี่เป็นรัฐบาลจากการเลือกตั้งและหาทางออกเมื่อมีประชาชนต่อต้านโดยการยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชนไปแล้ว แต่ม็อบก็ไม่เลิก ประกาศจะไล่รัฐบาลประกาศจะห้ามตระกูลชินวัตรเล่นการเมืองหรืออยู่ในประเทศ พอไล่เสร็จก็เสนอสิ่งที่อยู่นอกเหนือรัฐธรรมนูญคือจะให้มีรัฐบาลจากคนกลางไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง จะตั้งสภาประชาชนที่แต่งตั้งกันเองเพื่อปฏิรูปการเมืองยังไม่ให้มีเลือกตั้ง ขัดหลักกฎหมายและหลักประชาธิปไตย ตั้งแต่กาดป๊อปคอร์นยันเป้าหมายการต่อสู้ตรงข้ามกฎกติกาและประชาธิปไตยทั้งสิ้น แต่องค์กรอิสระและกลไกกฎหมายไม่มีใครทำอะไร กลับมาไล่ล่าฝ่ายรัฐบาล ทั้งที่เป็นฝ่ายยึดกฎหมายและประชาธิปไตยแท้ๆ คนละเมิดกฎกติกาได้รับอุ้มชู คนยึดกฎกติกากลับจะไม่มีที่ยืน ถ้าลงเอยคนยึดกฎกติกาเป็นฝ่ายแพ้ คนส่วนใหญ่จะพากันไม่ยึดกติกา แน่นอน